สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับคลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการใช้สถิติ ไคสแควร์ คุณสมบัติของ ไคสแควร์ ก็คือเราต้องการหาความสัมพันธ์ของตัวแปร2ตัวแปรที่มีมาตรวัด แบบกลุ่มหรืออันดับเช่นอยากรู้ว่า เพศของนักศึกษา คือผู้หญิงผู้ชาย มีความสัมพันธ์กับคณะหรือสาขาที่เรียนไหมคณะนู้นคณะนี้คณะนั้นคณะนู้นเห็นไหมครับมันจะเป็นกลุ่มอันดับมาตรวัดของคณะก็จะเป็น1แทนคณะนี้2แทนคณะนี้ส่วนเพศก็คือ1แทนผู้หญิง2แทนผู้ชายอย่างเงี้ย ใช้ไคสแควร์แน่นอนแต่บางครั้งในการทำวิจัยเชิงสังคมศาสตร์ โดยเฉพาะทางธุรกิจเขาอยากหาว่า กลุ่มเป้าหมายของโรงแรมเรากลุ่มเป้าหมายของร้านค้าเรากลุ่มเป้าหมายของร้านอาหารเรากลุ่มเป้าหมายของมหาวิทยาลัยเรา เขามีคุณสมบัติอย่างไร ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรบางทีเราอยากหาความสัมพันธ์ประเภทนี้คืออยากรู้ว่าเพศ อายุการศึกษาอาชีพมีความสัมพันธ์กับการตัดสินใจเลือกใช้บริการโรงแรม5ดาวในหัวหินไหมหรือเลือกใช้ บริการร้านอาหารในจังหวัดประจวบไหมเป็นต้น ปัญหามันอยู่ที่ว่า ตัวการตัดสินใจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักศึกษาจะออกแบบสอบถามเป็นแบบ rating scale หรือแบบช่วงเพราะฉะนั้นผลที่ได้จากแบบสอบถามก็จะเป็นอย่าง หน้าจอที่นักศึกษาเห็นในหน้า Data View ที่อาจารย์นำมาโชว์ก็คือมันจะเป็นค่าเฉลี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหาความสัมพันธ์ของข้อมูลส่วนบุคคลกับการตัดสินใจซึ่งการตัดสินใจเป็นช่วงเนี่ยเราก็ต้องแปลงการตัดสินใจทั้งรายด้านก็คือการรับรู้ปัญหาแสวงหาข้อมูลประเมินตัดสินใจพฤติกรรมแล้วก็ภาพรวมเนี่ยให้เป็นกลุ่มก่อนให้ชุดข้อมูลมันเป็นกลุ่มก่อนเห็นไหมครับวิธีการแปลงยังไงครับก็กลับไปดูที่ บทที่3ที่เราเขียนเกณฑ์การแปลผลแบบสอบถามที่มีมาตรวัดแบบ rating scale หรือแบบช่วงนั่นแหละเรากำหนดเกณฑ์ว่าอย่างไงล่ะแล้วเรามีกี่ช่วงล่ะกรณีนี้อาจารย์ ใช้แบบสอบถาม การตัดสินใจมีทั้งหมด5ช่วง rating scale 5 ระดับหรือ5ช่วงซึ่งแบ่งเกณฑ์การแปลก็คืออาจารย์ก็เอา5ถูกไหมครับคะแนนสูงสุดเพราะค่าที่ได้จาก แบบสอบถามสูงสุดก็คือ5เพราะมันมี5ช่วงเอง1 2 3 4 5ลบ1ต่ำก็คือ1ต่ำกว่า1ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราเป็นคนกำหนดว่าช่วงเริ่มตั้งแต่1ถึง5มัน5ลบ1เท่าเหลือ4 4หารด้วยจำนวนระดับก็คือเราแบ่งเป็น5ช่วงก็คือหารด้วย5เห็นไหมครับ มันก็จะเท่ากับ 0.80 จากนั้นอาจารย์ก็จะมาเขียนค่าเฉลี่ย 1 ถึง 1.8 น้อยที่สุด 1.8.1 ถึง 1.81 ถึง 2.6 น้อย 2.61 ถึง 3.4 ปานกลาง 3.41 ถึง 4.2 มาก 4.21 ถึง 5 มากที่สุด อาจารย์ก็มากำหนดให้มันอยู่ในชั้นแค่ 5 ชั้นเหมือนกันในค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะแปลงค่าเฉลี่ยพวกนี้กลับมาเป็นกลุ่มเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องทำการ เปลี่ยน ค่าเฉลี่ยของ แบบสอบถามที่ได้ จาก คำถามภาพรวมการตัดสินใจให้เป็นกลุ่มเหมือนเดิม วิธีการทำก็ไม่ยากครับ เราจะได้หาความสัมพันธ์ข้อมูลส่วนบุคคลกับการตัดสินใจได้ เอาไปประยุกต์ใช้ ในการทำธุรกิจของเราได้ วิธีการก็คือไปที่ transform นะครับ จากนั้นเลือกคำว่า recode into different variable ก็คือเราจะแปลงค่าเฉลี่ยเนี่ยให้กลับไปอยู่ค่าดั้งเดิมเป็นค่ากลุ่มเหมือนเดิมเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นตัวแปรใหม่ เพราะนั้นเราจะสร้างตัวแปรใหม่ เราจะไม่ทับค่าเฉลี่ยพวกนี้นะครับ เพราะ เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ เช่น หาความสัมพันธ์ของส่วนผสมการตลาดที่เป็น rating scale กับการตัดสินใจได้ เพราะนั้น rating scale กับ rating scale เราก็จะใช้ regression เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง recode into different variable จากนั้นเขาก็จะถามว่าเราจะ recode ตัวไหนล่ะที่อยากจะเป็นตัวแปรใหม่ แล้วก็เริ่มตั้งแต่การรับรู้เลยครับ คลิกตัวนี้ครับ จากนั้นกด Shift ค้างไว้ครับ คลิกตัวนี้ครับ เขาก็จะไฮไลท์ให้เราเลย 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 คือภาพรวม เข้ามาเลยครับ ตอนนี้ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ครับ เพราะชื่อบอกแล้วว่า into different เพราะนั้นตั้งชื่อตัวแปรใหม่ เพราะนั้นอาจารย์ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อให้ง่ายไม่ต้องสลับภาษาไทยภาษาอังกฤษ DV 1 เป็นตัวแทนของการรับรู้ปัญหากด change ครับ แสวงหาข้อมูลอาจารย์ขอเป็น DV2 ช่วยอาจารย์จำนะครับ เวลา output เวลาแปลผลมาเราจะได้เข้าใจว่า DV2 คือตัวแทนของการแสวงหาข้อมูล ต่อไปประเมินให้เป็น DV3 DV ย่อมาจากอะไรนะครับ dividend ขอโทษครับ dependent ก็ไม่ใช่ dividend dependent variable DV3 คือตัวแปรตาม ตัวที่ 3 DV4 dependent variable ตัวที่ 4 DV5 ภาพรวมให้เป็น dv6 ไปเลยครับ ง่ายๆครับ นักศึกษาจะใช้ตัวแปรใหม่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้นักศึกษาจำได้ก็พอครับ 1 2 3 4เรียบร้อยครับ ตัวแปรใหม่ตั้งชื่อแล้ว ตอนนี้ค่าของตัวแปรใหม่ล่ะก็เราบอกแล้วว่าเราจะกำหนดให้เป็นกลุ่ม 1 2 3 จะไม่มี 1.5 แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำค่าเฉลี่ยให้เป็นกลุ่มก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มเห็นไหมครับ วิธีการก็ไปจัดการเลยครับ ตัวแปรใหม่สร้างแล้วก็ไปค่าเก่าค่าใหม่ครับพลิกค่าเก่าก่อนครับ ค่าเก่าตัวที่ 1 ก็คือ 1 ถึง 1.80 มาได้ยังไงครับ ดูตรงนี้ครับผม 1 ถึง 1.80 เราจะให้เป็นกลุ่มที่ 1 นะครับ ค่าใหม่ก็คือแทนด้วยเลข 1 ครับ ต่อไปค่าเก่ากลุ่มที่ 2 1.81 เพราะเมื่อกี้จุด80 มันตกเลข 1 แล้ว เพราะนั้นมากกว่าก็คือ 1.81 ไปถึงเท่าไหร่นะ ถึงจะตกเลข 2 ก็พลิกดู 2.60 ครับ 2.6 ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่เลข 2 กลุ่มอยู่ในกลุ่มที่ 2 นะครับ ค่าเฉลี่ยตรงนี้ ต่อไป 2.61 เช็คให้ดี 2.61 ถึงเท่าไหร่นะ เช็คอีกทีถึง 3.40 3.4 อยู่ในกลุ่มที่ 3 ครับ ต่อไป 3.41 ไปถึง 4 จุดเท่าไหร่นะ 4.20 4.20 หรือจะ 4.2 เฉยๆก็ได้อ่ะได้ให้อยู่ในกลุ่มที่ 4 ครับ เสร็จแล้วแอดนะครับ สุดท้ายครับ 4.21 ถึง 5 เพราะค่าสูงสุดนี้ครับอยู่ในกลุ่มที่ 5 ครับ เรียบร้อยครับ แอดก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 กด continue ครับ จากนั้นกดโอเคครับผม output ก็จะบอกว่ามีการดำเนินการให้แล้วนะครับ เรากลับไปดูที่ data view ครับ จะเห็นว่าตัวแปรตัวใหม่เกิดขึ้นแล้วครับ dv1 ถึง dv6 เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมที่จะทำการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ข้อมูลส่วนบุคคลกับการตัดสินใจได้แล้ว โดยเราจะใช้ชุดข้อมูลตัวแปรใหม่ dv1 ถึง dv6 นะครับ เราจะไม่ใช้ชุดข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ การหา chi-square keyword อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้การหาค่า chi-square ไปที่ analyze ครับ descriptive ครับ ไปที่ cross tab หรือตารางไขว้ครับ analyze descriptive ครับ cross tab ครับ ปังครับ ข้อมูลเดิมมีอยู่แล้วล้างก่อนครับ reset เราอยากหาข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับ ก็เพศถึงอาชีพครับ สลัดเข้าไปช่องแนวนอนครับ แนวตั้งล่ะเราก็ใช้การตัดสินใจรายด้านจนถึงภาพรวมก็คือ DV1 ถึง DV6 เข้าตรงคอลัมน์ครับ จากนั้นไปที่ไหนครับ statistics ครับ เลือกคำว่า chi-square ครับ กด continue ออกมาครับ กดโอเคครับ เขาก็จะได้คำนวณผลให้เรา ตอนนี้อาจารย์จะสอนวิธีการดูค่า chi-square หน่อยนะครับ ว่าคู่ไหนสัมพันธ์ล่ะ คู่ไหนไม่สัมพันธ์กันล่ะอ่ะเรากรณีนี้เพศกับ DV1 คืออะไรนะ การรับรู้ปัญหาจำได้ไหมครับอ่ะเพศกับ DV1 มาดู chi-square เลยครับ เราดูค่า sig นี่ครับ ค่า sig ตัวนี้นะครับ อาจารย์ขอเรียกว่าค่าที่คำนวณได้หรือค่า p value นั่นเอง เพื่อเราจะเอาค่าที่คำนวณได้หรือค่า sig ในตารางตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ cut off point เราจะใช้ cut off point ที่ 0.05 นักศึกษาเขียนไว้เลยขีดเส้นใต้เอาไว้เลยครับ แปะไว้บนหัวเตียงเลยครับ cut off point งานวิจัยทางสังคมศาสตร์ก็จะใช้ 0.05 กรณีนี้ p value ที่คำนวณได้ของคู่เพศกับการตัดสินใจหรือ DV1 เนี่ยมันเกิน cut off point เรียกว่าไม่สัมพันธ์ เห็นไหมครับ ไม่มีความสัมพันธ์โอเคไหมครับ ตอนนี้นักศึกษาก็อ่าน output ไปแล้วนะครับ มากกว่า cut off point ตัวที่นักศึกษาเห็นเรียกว่า p value ค่าที่คำนวณได้ของคู่เพศกับการรับรู้ปัญหาหรือ DV1 เกินกว่า 0.05 เรียกว่าไม่สัมพันธ์ ไม่มีความสัมพันธ์ เพราะว่ามันจุด329 มากกว่า 0.05 0.05 มาได้ไง cut off point ครับที่ใช้เป็นเกณฑ์ครับหรือเกณฑ์นั่นเอง cut off point เห็นไหมครับ สังคมศาสตร์ใช้ 0.05 นะครับ ตัวนี้ล่ะครับ เกินครับ หมายความว่าไงครับ เพศกับ DV3 DV3 คืออะไร เป็นการประเมินทางเลือก 0.9 เห็นไหมครับ p value 0.9 เกิน 0.05 แสดงว่าเพศกับการประเมินทางเลือกหรือ DV3 ไม่มีความสัมพันธ์กัน อาจารย์จะโชว์ตัวอย่างที่สัมพันธ์กันนะครับ นักศึกษาจะได้อ่านเป็น อันนี้ก็เกินนะครับ p value 0.3 เกิน 0.05 แสดงว่าคู่นี้ก็ไม่สัมพันธ์มาดูสัมพันธ์หน่อยสินักศึกษาก็จะได้อ่านได้แล้วมาดูคู่นี้คู่นี้คืออะไรครับ อายุครับอายุกับ DV1 คือการรับรู้ปัญหา อายุกับ DV1 มีความสัมพันธ์กันไหมดูค่า chi-square ครับ Pearson chi-square ครับ ดูค่า sig ครับ หรือ p value ที่คำนวณได้ จะเห็นว่าค่า p value เนี่ยเท่ากับ 0.004 น้อยกว่า cut off point หรือเกณฑ์มาตรฐานคือ 0.05 ถูกไหมครับ เพราะ cut off point คือ 0.05 แต่อันนี้ p value คือ 0.004 อย่างเงี้ยสามารถอนุมาน ได้ว่าอายุมีความสัมพันธ์กับ DV1 คือการรับรู้ปัญหา เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณการ recode ค่าเฉลี่ยให้เป็นกลุ่มอาจารย์ก็สาธิตแล้ว การอ่าน ไคสแควร์ว่าสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์ให้ดู p value กับ cut off point cut off point ใช้เกณฑ์ 0.05 สังคมศาสตร์ถือว่ายอมรับได้เลย เห็นไหมครับ ถ้ามากกว่าหรือว่าไม่สัมพันธ์ ถ้าเท่ากับหรือน้อยกว่า 0.05 เรียกว่าสัมพันธ์ ถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ